ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mental Health Around รายการที่จะสร้างความรอบรู้ ให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิตครับ พบกับผมเช่นเคยครับ มอส ยงยุทธผิวขำ สำหรับวันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจและค่อนข้างที่จะ เป็นประเด็นในปัจจุบันนะครับ เกี่ยวกับผู้ป่วยทางจิตเวชกับความรุนแรง และประเด็นเรื่องของกฎหมายนะครับ เราจะเห็นได้จากภาพข่าวหรือว่าการแชร์โพสต์ต่างๆในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความรุนแรงนะครับของผู้ป่วยจิตเวชที่เอ่ออาจจะมีการก่อเหตุรุนแรงในชุมชนนะครับ แล้ว เรื่องของการดำเนินคดีต่างๆนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากวิทยากรนะครับ จากโรงพยาบาลสวนปรุง นายแพทย์วัจนะเขมวิชานุรัตน์ จิตแพทย์ผู้ดูแลเรื่องของนิติจิตเวชนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันครับว่าผู้ป่วยจิตเวชทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษจริงหรือไม่นะครับ และกระบวนการในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชในกลุ่มที่ มีคดีความหรือว่าก่อความรุนแรงเนี่ยเรามีกระบวนการการดูแลอย่างไรนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนครับว่า ผู้ป่วยจิตเวชนะครับ เป็น อันตรายต่อสังคมต่อชุมชน อันนี้จริงไหมครับ
ครับถึงแม้ว่าเราจะเคยได้ยินจากข่าวบ่อยๆนะครับว่าผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมที่มีลักษณะที่ดูแปลกเนาะหรือบางทีเนี่ย มีลักษณะที่เป็นดูอันตรายนะครับหรืออาจจะไปก่อ ความรุนแรงหรือว่าอาชญากรรมนะครับแล้วก็เป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ครับ
แต่ว่าในในความเป็นจริงเนี่ยมีการศึกษา จากสถิตินักวิจัยนะครับต่างๆพบว่า ในการก่อคดีอาชญากรรมต่างๆเนี่ย เกิดจากผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตนะครับเพียงเพียงแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นผู้
อืม
เป็นคนทั่วไปปกติเลยนะครับที่ไปก่ออาชญากรรมต่างๆนะครับดังนั้นก็ก็เป็นส่วนน้อยนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ป่วยจิตเวชเองเนี่ยแน่นอนว่าบางทีพอมีอาการทางจิตนะครับก็จะมีบางครั้งเนี่ยที่จะมีอาการที่ดูอันตรายนะครับซึ่ง
ครับ
กลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยกรมสุขภาพจิตก็ได้มี การเห็นความสำคัญนะครับแล้วก็กำหนดนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหาความรุนแรงในผู้ป่วยจิตเวชนะครับ
อื
โดยให้หน่วยบริการจิตเวชทุกแห่งเนี่ยมีการดำเนินงาน
ม
ดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงนะครับต่อการเกิดความรุนแรงนะครับหรือว่าทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่า Serious Mental Illness with High Risk Violence นะครับก็คือ
อื ม
ชื่อเรียกย่อๆนะครับว่า เอส เอ็ม ไอ วี นะครับ
ครับ
ซึ่งมีการดำเนินงานมาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับ ซึ่งในกระบวนการนี้เขาก็จะมีการลงทะเบียนนะครับให้การบำบัดรักษาเฉพาะเจาะจงแล้วก็นำระบบการจัดการเคส โดยเฉพาะนะครับเป็นเคสเคสไปนะครับมาใช้
อื
ในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับที่มีปัญหายุ่งยากซับซ้อน
ม
โดยเน้นในเรื่องของความร่วมมือ ระหว่างสหวิชาชีพนะครับในการเข้ามาดูแลผู้ป่วย แล้วก็ติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับนะครับดังนั้นผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ป่วยปกตินะครับ
ครับ
ซึ่งโดยนิยามของเราเนี่ยก็จะหมายความว่าผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคจิตเวชนะครับที่ มีความผิดปกติด้านอารมณ์ ความคิดพฤติกรรมนะครับแล้วก็ความเจ็บป่วยเนี้ยส่งผลต่อความเสี่ยง นะครับในการเกิดความรุนแรงหรือว่าเกิดปัญหารบกวนชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ต้องการดูแลเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ โดยจะมีอยู่สี่กลุ่มด้วยกันนะครับ
ครับ
กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ มีประวัติว่าทำร้ายตัวเองนะครับด้วยวิธีการรุนแรง
อืม
เพื่อให้เสียชีวิตหรือว่าเหมือนกับอยากฆ่าตัวตายอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีประวัติทำร้ายผู้อื่นด้วยความรุนแรง ก่อเหตุรุนแรงสะเทือนขวัญนะครับซึ่งอันนี้เราจะเห็นในข่าวทั่วๆไป นะครับแล้วก็กลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชที่มีอาการหลงผิดนะครับเป็นเรื่องของความคิด อยากทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่เคยมีคดีนะครับที่
อื ม
เกี่ยวกับ อาชญากรรมที่รุนแรงมาก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งโดย ภาพรวมของสถิติเนี่ยเราพบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่ทำร้ายตัวเอง
อ
นะครับดังนั้น
ืม
ผู้ป่วยจิตเวชถึงแม้ว่าจะมีความรุนแรงเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็น
ครับ
อันตรายกับตัวเองมากกว่าที่จะไปทำอันตรายกับผู้อื่นนะครับ
อ๋อ อืม
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็คือจะทำตัวเองมากกว่าที่จะเป็นอันตรายกับคนอื่นนะครับอ๋อ
ใช่ครับครับ
แล้ว เอ่อ อาจจะมีกระแสหรือว่ามีภาพข่าวต่างๆว่ามีผู้ป่วยจิตเวชที่ไปทำผิด กฎหมายหรือว่ามีพฤติกรรมรุนแรงแล้วไม่ต้องถูกรับโทษตามกฎหมาย อันนี้จริงไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ ประชาชนทั่วไปนะครับก็จะมีความเข้าใจผิดกันเยอะว่าหลายครั้งเนี่ย อ้างในเรื่องของความเจ็บป่วยทางจิตเวชนะครับเป็นข้ออ้างเพื่อให้พ้นผิดเช่นเข้าใจว่าไปทำความผิดเช่นขับรถชนแล้วป่วยเป็นไบโพล่าหรือเป็นอะไรควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับหรือว่าไปทำลายทรัพย์สินชาวบ้านเนี่ยคนอื่นเนี่ย
ครับ
เราก็บอกว่าเป็นโรคนะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าหรือโรคจิตก็ตามนะครับ แล้วก็จะไม่ถูกลงโทษนะครับตามกฎหมายหรือบางทีเขาบอกหงายการ์ดผู้ป่วยจิตเวชนะฮะก็จะจะรอดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อา ครับ
ก็จะแบ่งเป็นสองกรณีเนาะก็คือมีเรื่องของกฎหมายอาญากับกฎหมายแพ่งนะครับแพ่งและพาณิชย์นะฮะ
อื ม
ในส่วนของอาญาเนี่ย <coughs> ปกติแล้วเนี่ยคนคนทั่วไปกระทำผิดเนี่ย ก็จะต้อง มีเขาเรียกว่าองค์ประกอบของกฎหมายนะครบองค์ประกอบนะครับอย่างเช่นมีเรื่องของการกระทำมีเรื่องของเจตนานะครับแล้วก็ แต่ว่าในส่วนของผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยมันจะมีกฎหมายที่เขาเรียกว่ายกเว้นความผิดไว้นะครับ
ครับ อืม
ก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบห้านะครับบอกว่าผู้ใดกระทำความผิดในขณะที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบนะหรือว่าไม่สามารถบังคับตัวเองได้นะครับ เพราะว่ามีจิตบกพร่องโรคจิตหรือว่าจิตฟั่นเฟือนผู้นั้นไม่ต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้นนะครับ ความหมายของกฎหมายนี้หมายถึงว่าผู้ป่วย ที่ป่วยทางจิตเวชแล้วจะได้รับการยกเว้นโทษนะครับ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อได้กระทำความผิดเนาะในขณะที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบเลยคือไม่รู้เรื่องอะไรในการกระทำเลยไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงไม่สามารถบังคับตัวเองได้เลยนะครับ
อื ม
จากอาการของโรคดังกล่าวเนี่ยที่มันรุนแรงมากๆนะครับทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองหรือว่าไม่รู้ สาระสำคัญในสิ่งที่กระทำลงไปได้นะครับซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะได้รับการยกเว้นโทษนะครับโดยขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลนะครับว่า มีความเจ็บป่วยมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อื ม
แต่ถ้าเกิดว่ายังสามารถรู้ตัวอยู่บ้างนะหรือว่าสามารถบังคับตัวเองอยู่ได้บ้างเนี่ยก็จะถูกลงโทษอยู่นะครับแต่ว่าศาลอาจจะมีการลดหย่อนโทษนะครับแล้วแต่ดุลพินิจ
ครับ อืม
ของศาล นะครับอันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่คนผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยไปทำผิดทางอาญา
ครับ
นะครับก็อาจจะมีการ ได้รับการระดับโทษนะฮะแต่ว่าอาจจะมีการลดหย่อนโทษนะแล้วแต่
อื ม
ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าต้อง เน้นย้ำว่าเป็นความเจ็บป่วยที่รุนแรงมากๆนะจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยนะครับแต่ในส่วนของอีกอันนึงคือกฎหมายแพ่งนะครับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือไปทำให้เสียหายแล้วต้องชดใช้ค่าเสียหายอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้กฎหมายแพ่งเนี่ยไม่เหมือนอาญาตรงที่ว่ากฎหมายแพ่งเนี่ยบอกว่า มีประมวลกฎหมายแพ่งมาตราสี่สองเก้านะบอกว่าผู้ใดเนี่ยแม้ไร้ความสามารถเพราะว่าเป็นผู้เยาว์หรือผู้วิกลจริตนะ ก็ยังต้องรับผิดในสิ่งที่ตัวเองไปทำละเมิดไว้ก็หมายความว่า
อื ม
ผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยไปทำความเสียหาย นะในคดีแพ่งนะครับต้องชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยถึงแม้ป่วยจิตเวชจริงๆเนาะรุนแรงจริงๆแค่ไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
ก็ยังต้องรับโทษทางแพ่งอยู่เนาะก็คือต้องชดใช้ค่าเสียหาย ถ้าชดใช้ไม่ได้เนี่ย คนดูแลเนาะพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยก็ต้องไปชดใช้แทนด้วย
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ที่ตามกฎหมายนะครับที่ถูกต้อง
ครับ
ครับ
อ๋อ ก็จะมีแพ่งกับอาญาใช่ไหมครับในฝั่งของอาญานี่คือ
ใช่ครับ
ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า
ต้องมีการตรวจการประเมินอีกทีว่าป่วยรุนแรงมากๆนะจนไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เลย
อื ม ครับ
นะครับจริงๆอาจจะได้รับการยกเว้นโทษนะครับแต่แพ่งเนี่ยไม่ไม่มีการยกเว้นเลยนะครับแม้จะป่วยก็ตามครับ
อืม ครับ เอ่อ จะมีประเด็นหนึ่งครับคุณหมอ หลายๆคนอาจจะเห็นว่า บางครั้งมี ผู้ป่วยจิตเวชที่ไปใช้สุราสารเสพติดร่วมด้วย แล้วเกิด กระทำผิดหรือว่า อ่า ทำผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ในส่วนนี้นี่ เขาจะต้องรับโทษไหมหรือจะยังไงครับ
ครับอันนี้ก็ <coughs> บางคนพอไปเสพยาเสพติดเนาะหรือว่าเมาเหล้านะครับหรือว่า
ครับ
เสพยาบ้าอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เกิดอาการทางจิตนะซึ่งเกิดได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยหรือว่าไม่รู้ผิดชอบเหมือนผู้ป่วยจิตเวชเลยนะครับไปทำความเสียหายหรืออันตรายเกิดขึ้นนะครับ เราถามว่าเอ๊ะเขาจะอ้าง ข้อกฎหมายตามมาตราเมื่อกี้ได้ไหมว่าได้รับการยกเว้นโทษนะครับ
ครับ
อันนี้ในกฎหมายเนี่ยอาญาเนี่ยก็ได้เขียนไว้ชัดเจนเลยในมาตราถัดไปเลยนะครับว่าคือมาตราหกสิบหกของกฎหมายอาญาเนี่ยบอกว่า ความมึนเมาเพราะเสพสุราหรือสิ่งมึนเมาอื่นเนี่ยจะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัว ตามมาตราหกสิบห้าเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ
อื
ก็คือในกลุ่มนี้ถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าเสพสารเสพติดนะโดยเฉพาะเสพด้วยตัวเองเลยนะแบบว่า
ม
<laughs> รู้ตัวแล้วก็เสพตัวเองเนี่ยพวกนี้
ครับ
ถึงแม้ว่าทำให้เกิดอาการทางจิตหรือว่าควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยก็ไม่สามารถยกขึ้นเป็นข้ออ้างตามกฎหมายได้เลยงั้นในกลุ่มนี้จะได้รับโทษเต็มที่เลยนะครับไม่ได้รับไม่ได้การยกเว้นโทษเลยครับ
อืม อ๋อ ครับ อืม ถ้าพิสูจน์ได้ว่าทำด้วยตัวเอง
อ่าเสพเสพด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ถูกบังคับหรือว่าไม่รู้ว่ามันคือสารเสพติดในบางคนอาจจะไม่รู้เนาะ
ครับ อื ม
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเสพด้วยตัวเองแล้วก็เมาแล้วก็เกิดอาการทางจิตเนี่ยพวกนี้ต้องรับโทษ เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อืม ครับ ก็คือไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างได้
ใช่ตามกฎหมายก็
ว่า
กันไว้แล้วเนาะป้องกันไว้แล้วว่า
ครับ
กลุ่มนี้ไม่สามารถมาอ้างได้นะครับ
อืม แล้ว เอ่อ กลุ่มไหนบ้างครับที่ เอ่อ จะได้รับโทษหรือว่า กลุ่มไหนที่มีข้อยกเว้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือน บาง บางคนอาจจะบอกว่าบางกลุ่ม ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อาจจะได้รับการยกเว้นหรือเปล่า หรือว่า กลุ่มไหนบ้างที่แม้จะป่วยเป็นจิตเวชแต่ก็ยังต้องรับโทษอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าตามมาตราหกสิบห้าเมื่อกี้บอกว่าก็คือมีสองกรณีก็คือหนึ่งเอ่อไม่รู้ผิดชอบเนาะไม่รู้ผิดชอบก็คือไม่รู้ว่าสิ่งที่กระทำเนี่ยมันมันถูกหรือมันผิดนะไม่ว่าจะเป็นตาม
อื ม
จริยธรรมหรือว่าตามที่คนทั่วไปเข้าใจเนาะว่าว่าตามศีลธรรมพวกนี้ว่ามันไม่ถูกมันไม่ควรทำนะครับซึ่งในกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่ป่วยรุนแรงนะถึงขั้น
ครับ
ไม่รู้อะไรเลยเช่นเป็นอาการทางจิตนะเล็กเช่นโรคจิตเภทนะครับเช่นมีหูแว่วประสาทหลอนหรือว่าหลงผิด
ครับ
เนาะไม่รู้ว่าสิ่งที่กระทำเนี้ยมันถูกต้องหรือเปล่าเนาะก็คือเหมือนหลุดหลุดหลุดโลกไปเลย
อื ม ครับ
นะครับในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่รู้ผิดชอบในสิ่งที่กระทำ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือที่บังคับตัวเองไม่ได้นะครับพวกนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับ เรื่องของ อารมณ์ที่แบบ หุนหันพลันแล่นมากๆหรือว่า
ครับ
อยู่ใน เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับ สมองหรืออะไรพวกนี้นะครับที่ทำให้เขาไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้นะครับหรือควบคุมตัวเองได้
อื ม
นะครับแต่ทั้งสองกลุ่มนี้ก็ต้องเป็นกลุ่มที่มีความรุนแรงเนาะก็คือไม่ไม่ได้เลย
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ายังสามารถพอจะรู้อยู่บ้างว่าไอ้นี่ไม่ถูกนะหรือว่าพอจะยับยั้งชั่งใจได้แต่ว่ามันแหมมันอยาก
อื
นะมันแบบ
ม
มีความแบบ ควบคุมได้น้อยนะฮะพวกนี้ยังสามารถ
ครับ
ควบคุมได้บ้างเนี่ยอันนี้ศาลก็บอกว่าอาจจะต้องลงโทษอยู่แต่ว่าลงโทษน้อยลงนะครับ
อื ม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการ พิจารณาคดีเนี่ยส่วนมากศาลท่านเนี่ยก็จะไม่ได้แค่ดูว่าป่วยหรือเปล่า
ครับ
นะครับจะดูบริบทแวดล้อมด้วยเช่น
อืม
ก่อนที่จะกระทำผิดนะหรือว่าหลังกระทำผิดนะครับเช่นมีการเตรียมการไหม หรือว่าทำผิดไปแล้วเนี่ยมีการหลบหนีอันนี้
อื
ถือว่าเขารู้ว่ามันผิดนะก็ก็จะเป็นองค์ประกอบดังนั้นจะเห็นว่าในหลายๆกรณีที่เป็นคดีดังๆนะครับในประเทศไทยที่ป่วยจริงๆด้วยพอตรวจแล้วก็พบว่าป่วยทางจิตจริงๆเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยศาลท่านก็จะลงโทษนะถูกจำคุกนะครับ
ม ครับ อื ม
นะเป็นต้นนะฮะนี่ก็คือไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะจะรอดจากคดีทุกรายไปนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าป่วยแล้วจะรอดทุกกรณีใช่ไหมครับ
ใช่ ครับส่วนใหญ่ก็ไม่รอดด้วย
อ๋อ อื
นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่รอดด้วย
ม อ่า แล้ว ถ้าเป็นฝั่งของ อย่างสุขภาพจิตอย่างเงี้ยครับ เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่า เอ๊ะ คนนี้ป่วยจริงหรือเปล่า หรือว่า อ่า เป็นเพียงอาการชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีวิธีการยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ปกติแล้วคน ที่มีอาการป่วยทางจิตนะครับมันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกี่ยวข้องกฎหมายเนี่ยเราก็อาจจะต้องระวังว่าเอ๊ะอาจจะมีการแกล้งหรือเปล่าเนาะหรือว่า
อื ม
ยก ข้ออ้างขึ้นมาอ้างหรือเปล่าป่วยจริงหรือเปล่านะครับซึ่งซึ่งกรณีอย่างนี้ทางจิตเวชเนี่ยหรือว่าจิตแพทย์เนี่ยก็พบได้เป็น ระยะนะครับพวกนี้ก็ไม่ได้มีความยุ่งยากเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ย
ครับ
อาการทางจิตหรือว่าความรุนแรงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวโรคด้วยนะว่ามีหลายโรคนะครับแล้วก็
อื ม
พวกนี้เนี่ย กระบวนการตรวจรักษาเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับก็จะมี
ครับ
จิตแพทย์นะครับซึ่งเป็นผู้ประเมินหลักนะครับในการตรวจวินิจฉัย
อื ม ครับ
ตั้งแต่การซักประวัติโดยละเอียดนะครับการตรวจร่างกายการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับ รวมถึง การตรวจ แบบทดสอบทางจิตวิทยาโดยเฉพาะนะครับซึ่งจะมีนักจิตวิทยาคลินิกนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญเนี่ย
ครับ อื ม
เข้ามา ตรวจสอบร่วมด้วยนะครับรวมถึงบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องมีการนำตัวผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
อื ม
ดูจากกล้องวงจรปิดดูจากพฤติกรรมในตลอดทั้งวันนะครับดูว่า
ครับ
คนไข้เนี่ยมีอาการป่วยจริงหรือเปล่านะหรือว่ามีการแกล้งทำไหมนะครับซึ่งพวกนี้เราสามารถที่จะวินิจฉัยได้นะครับ
อืม ก็คือมีกระบวนการที่เป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็ มีการเข้ามาสังเกตอาการในโรงพยาบาลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะมีสหวิชาชีพหลายๆวิชาชีพเข้ามาประเมินร่วมกันนะครับในการทำให้มั่นใจว่าผู้ป่วยเนี่ยมีการป่วยจริงๆนะครับแล้วก็มีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ อืม แล้วอย่าง เอ่อ โรงพยาบาลจิตเวชเอง กลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับการ วินิจฉัยหรือว่าเกี่ยวข้องกับคดีต่างๆเนี่ยครับที่เข้ามาในโรงพยาบาลส่วนใหญ่เราเจอเคสแบบไหนบ้างครับ
ก็จะมีหลากหลายนะครับส่วนส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเกี่ยวกับคดีความเนี่ย ก็มักจะเป็นผู้ป่วยที่ มีอาการทางจิตที่รุนแรงนะครับส่วนมากก็จะเป็น โรคสกิโซฟีเนียหรือจิตเภทนะฮะที่มีหลงผิดหวาดระแวงแล้วก็ไป
อื ม
ทำร้ายคนอื่นหรือไปก่อคดีอาชญากรรมต่างๆนะครับ อาจจะเป็นที่เหลือก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องของการควบคุมตัวเอง
ครับ
นะครับได้น้อยเช่นการลักทรัพย์หรือว่าการ ไปทำอะไรที่ ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้นะครับพวกนี้ก็จะจะ
อื ม
มีประปรายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เป็นคดี
ครับ
ใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าคดีที่รุนแรงเนี่ยมักจะเป็นอาการทางจิตที่เกี่ยวข้องกับ อาการหลงผิดนะหรือหวาดระแวงหรือว่าเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มไซโคติกหรือว่ากลุ่มที่เป็นโรคจิตเภทนะครับที่เจอเป็นส่วนใหญ่ครับ
อื ม ครับ อ๋อ กลุ่มนี้ก็จะขาดความยับยั้งชั่งใจควบคุมตัวเองได้ค่อนข้างน้อยใช่ไหมครับ
เนี่ยผมจะไม่ได้ครับ
อ่าแล้ว เมื่อเขาเข้ามาสู่กระบวนการตรวจ วินิจฉัยแล้วเงี้ยครับ อ่าก็จะมีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว สิ้นสุดกระบวนการแล้วผู้ป่วยกลับออกไปไม่ว่าจะเป็นออกจากโรงพยาบาลไปหรือว่า อ่าตัดสินแล้วกลับไปอยู่ในชุมชน เขา จะทำผิดซ้ำหรือเปล่าหรือว่าจะไปก่อความรุนแรงซ้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับในในตรงนี้เรามีกระบวนการการดูแล อ่าผู้ป่วยกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ ที่เป็นผู้ป่วยคดีแล้วก็เคยก่อความรุนแรงมาก่อนแล้วก็สิ้นสุดกระบวนการแล้วเขาต้องกลับไปอยู่ในชุมชนหรืออยู่ในครอบครัวอะไรเงี้ยครับบางคนอาจจะกังวลอย่างเงี้ยครับ
ครับปกติแล้วเนี่ย ผู้ป่วยที่ ที่ ป่วยทางจิตจริงๆเนาะเข้ามาสู่กระบวนการตรวจแล้วแล้วก็พบว่าป่วยทางจิตเนี่ย แล้วเข้าสู่การที่ศาลจะยกเว้นความผิดนะครับก็คือ อาจจะไม่ต้องรับโทษนะอันนี้กรณีนี้เนี่ยปกติแล้วทางกฎหมายเนี่ยก็จะมี กฎหมายที่เฉพาะนะครับสำหรับสำหรับการดูแลกลุ่มพวกนี้เขาเรียกว่า กฎหมายมาตรการเพื่อความปลอดภัยนะครับก็คือในประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อื ม
สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เนี่ยเขาบอกว่าถ้า
ครับ
ถ้าศาลเนี่ยเห็นว่าการปล่อยตัวผู้ผู้ป่วยนะครับผู้ผู้ที่มีจิตบกพร่องนะครับโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนเนี่ย ซึ่งไม่ต้องรับโทษนะครับตามมาตรา หกสิบห้า เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นการไม่ปลอดภัยต่อประชาชนเนาะศาลก็จะสั่งให้ไปควบคุมตัว
ครับ
ในสถานพยาบาลนะครับ
อื
แล้วก็ควบคุมตัวไว้นานเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ศาลจะพอใจนะดังนั้น
ม ครับ
คนไข้กลุ่มนี้เราพบว่าเอ๊ะถึงแม้ไม่ต้องรับโทษเนี่ยแต่ว่าศาลจะบอกว่าให้ให้เอาไป รักษานะหรือว่าควบคุมตัวไว้ในโรงพยาบาลต่อนะครับคล้ายๆกับไม่ต้องอยู่ในคุกแต่ว่าไปอยู่โรงพยาบาลแทนนะซึ่งส่วนส่วนกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ก็จะได้รับการรักษาดูแลจนกว่าจะหายนะครับแล้วก็มีความปลอดภัย
อื ม ครับ อื ม ครับ
นะหลังจากนั้นศาลก็จะอาจจะให้ อนุญาตให้กลับไปลองใช้ชีวิตประจำชีวิตในครอบครัวในชุมชน นะครับแล้วก็มีการรายงาน ไปที่ศาลเป็นระยะว่าคนไข้ปลอดภัยดีแล้วหายแล้วนะครับจนกว่าศาลคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วเนี่ยก็อาจจะ ปล่อยตัวนะครับกลับไปสู่ครอบครัวชุมชนได้นะครับในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยเราก็จะมีการติดตามด้วยนะครับในเรื่องของผู้ป่วยกลุ่มนี้นะให้มีการรับการรักษาต่อเนื่องมารับยานะแล้วก็การดูแล
อื ม ครับ
อย่างใกล้ชิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เรา
ครับ
ทำให้แน่ใจว่าคนไข้กลุ่มนี้ได้รับการดูแลนะครับต่อเนื่องและไม่มีอาการกำเริบที่จะไปทำให้เกิดอันตรายนะในชุมชนนะครับ
อื ม อ๋อ ถึงแม้ว่า อ่า จะไม่ได้รับโทษ แต่ว่าถ้าหากยังมีความเสี่ยงที่จะก่อความรุนแรงอยู่ ก็อาจจะต้องอยู่รักษาต่อที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็จะถูกบังคับตามกฎหมายเลยว่าจะต้องอยู่โรงพยาบาลนะจนกว่าจะปลอดภัยนะครับ
อื ม ครับ อ๋อ ก็ เป็นสิ่งที่เรียกว่าครอบคลุม ทำให้ประชาชน ไม่ต้องกังวลด้วยว่า เอ๊ะ กลับออกไปแล้วจะไปก่อความรุนแรงซ้ำหรือเปล่า
อืมใช่ครับ
คือเรา ก็คือต้องแน่ใจก่อนว่าเขาอาการดีแล้วนะ
อ่าใช่จัดการดีแล้วก็ไม่มีอันตรายแล้วนะครับ
ครับ อื ม แล้ว เอ่อ ในกระบวนการ การดูแลผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยครับ อย่างในกลุ่มที่อาจจะไม่ยอมกินยา แล้วก็ มีอาการกำเริบบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ นอกจากการกินยาแล้วการดูแลรักษากลุ่มนี้เนี่ยเรามีอะไรที่เข้ามาดูแลหรือฟื้นฟูให้เขาดีขึ้น
ครับ
ไหมครับ
อ่า อันนี้ต้องเข้าใจว่าอาการป่วยทางจิตเวชนะครับนอกจากที่เรา เข้าใจว่าเออเป็นเรื่องของจิตใจแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับเนาะทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าทางการแพทย์เนี่ยบอกว่าโรคจิตโรคทางจิตเวชเนี่ย
ครับ
เกิดจากความผิดปกตินะครับของสมองแล้วก็สาร
อื ม
สื่อประสาทในสมองด้วยสารเคมีในในสมองเรานะครับที่มีการแปรปรวนหรือว่าผิดปกติไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการรักษาทางจิตเวชเนี่ยก็เลยมีหลายรูปแบบนะครับ หลักๆก็คือการใช้ยานี่แหละนะเพื่อกินเข้าไปเพื่อไปปรับนะครับสารเคมีในสมองเราปรับสมองเราให้กลับสู่ภาวะปกตินะครับซึ่งต้องรับประทานอย่างต่อเนื่องเนาะตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับถึงจะ
อื ม
ทำให้อาการเนี่ยมันหายทุเลาหรือว่ากลับเป็นปกติได้นะครับ
ครับ
นอกจากยาที่ไปปรับสมองปรับสารเคมีในสมองแล้วเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการบำบัดจิตใจเนาะ
อื
ซึ่ง
ม
จิตใจเราเนี่ยก็มี ส่วนสำคัญเนาะที่ทำให้เกิดความเครียดเนาะหรือว่าการกระตุ้นให้เกิดอาการทางจิตเกิดขึ้นนะครับงั้นการรักษาด้วยการบำบัดทางจิตเนี่ยเรียกว่าจิตบำบัดนะครับหรือว่า psychotherapy เนี่ยก็จะเป็นการพูดคุย
ครับ
นะครับเพื่อปรับสภาพจิตใจความคิดพฤติกรรมนะครับหรือว่าลดความเครียดจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยทางจิต นะหรือว่าทำให้ความเจ็บป่วยเนี่ยมันยังคงอยู่นะไม่หายไปอันนี้ก็เป็นการรักษาด้วยจิตบำบัดอีกรูปแบบหนึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ย กรณีที่รักษาด้วยยาแล้วบางคนเนาะก็ไม่ค่อยตอบสนองนะเอ้ยรักษาด้วยยาเต็มที่แล้วก็ยังไม่ค่อยดีนะครับในกลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยที่ดื้อต่อการรักษา
ครับ ครับ
นะครับอาจจะใช้จิตบำบัดก็ไม่ค่อยได้ผลเนาะในกลุ่มนี้ก็จะมีการรักษาด้วยการใช้เครื่องมือต่างๆที่ไปกระตุ้นสมองโดยตรง
อ
นะครับอย่างเช่นปัจจุบันก็จะมี
ื ม
เครื่องกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือว่าเรียกว่า
ครับ
ที เอ็ม เอส นะครับ
อืม
ใช้ในผู้ป่วยที่เป็นพวกโรคซึมเศร้านะครับหรือว่าการกระตุ้นสมองด้วยไฟฟ้าเลยนะครับอันนี้เรียกว่า
ครับ
อี ซี ที เนาะก็เป็น
ครับ
กลุ่มที่ใช้ในการบำบัดผู้ป่วยที่แบบรักษายากๆนะครับ
ครับ
ไปกระตุ้นสมองให้กลับคืนภาวะสู่ภาวะปกติแล้วก็อาการพวกนี้ก็จะหายไป
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็น หลักๆในการรักษากลุ่มที่เป็นผู้ป่วยทางจิตเวชนะครับ
ครับ อ๋อ ก็มีหลากหลายวิธีการที่จะช่วยให้ อ่า ผู้คนเหล่านี้อาการดีขึ้นนะครับ นอกจากกินยาแล้วเนาะ เอ่อ แล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ป่วยเป็นจิตเวชแล้ว จะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้หรือเปล่า อะไรเงี้ยครับ กลัวว่า เอ๊ะ ป่วยแล้วจะกลับไปทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้ เอ่อ จริงๆแล้ว อันนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องไหมครับ
จริงๆแล้วโรคทางจิตเวชนะครับก็มีทั้งที่รักษาได้หายขาดเลยนะแล้วก็
อืม
อย่างเช่นโรคอารมณ์โรคทางด้านอารมณ์นะเช่นซึมเศร้าวิตกกังวลนะครับหรือว่าบางโรคเนี่ยเป็นโรคที่มีโอกาสที่จะเป็นเรื้อรังนะอย่างเช่นโรคจิตเภทนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการรักษา
ครับ อื ม
ที่แต่เนิ่นๆเนาะแต่ เป็นแรกๆเนี่ยเรารีบรักษานะครับให้ให้ดีให้เร็วนะอันที่สองคือความต่อเนื่องของการรักษา
ครับ
เนาะเช่นความร่วมมือในการรักษาการมาพบแพทย์ตามนัดนะครับการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องนะครับพวกนี้ก็จะช่วยให้ <coughs> อาการเหล่านี้มันกลับหายนะครับเรียกว่าหายทุเลาเนาะหรือว่ากลับสู่ภาวะที่ใกล้เคียงภาวะปกติมากที่สุดนะครับ
อืม
รวมถึงการปรับสิ่งแวดล้อมปรับพฤติกรรมเนาะการนอนหลับการออกกำลังกายการงดเว้นจากสิ่งเสพติดนะครับ
ครับ
นะรวมถึงการผ่อนคลายจากความเครียดเหล่านี้ทำให้โรคที่เป็นเนี่ยโอกาสที่จะดีขึ้นนะไม่กำเริบบ่อย นะครับแล้วก็ <coughs> ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรคทางจิตเวชส่วนใหญ่ถ้ารักษาเนี่ยก็จะสามารถกลับสู่ ภาวะใกล้เคียงปกตินะครับสามารถกลับไปทำงานใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในสังคมได้เหมือนคนทั่วไป
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าสำคัญที่บอกไว้ก็คือว่าจะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อย่างใกล้ชิดจนกว่าคุณหมอเขาจะมีการปรับเนาะการรักษาหรือว่าให้คำแนะนำในการดูแลตัวเองนะครับพวกนี้ก็ทำให้ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้ได้ต่อเหมือนคนปกติเลยนะครับ
อืม ครับ ก็วันนี้เราก็ได้พูดคุยกันนะครับ หลากหลายประเด็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อ่า กลุ่มผู้ป่วยจิตเวชที่เกี่ยวข้องกับคดี หรือว่าเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับ กลุ่มไหนบ้างที่ได้รับการยกเว้นหรือ ไม่ใช่จะหงายการ์ดว่าป่วยแล้วจะ ไม่ได้รับโทษนะครับ และรวมไปถึงการดูแลผู้ป่วยจิตเวชเมื่อรักษาครบหรือว่าสิ้นสุดคดีความแล้วนะครับ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า เอ๊ะ กลับไปแล้วเขาไม่ก่อความรุนแรงซ้ำ วันนี้คุณหมอก็ได้มาอธิบายรวมถึงให้ความรู้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ คุณหมออยากจะ อ่า ฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังนะครับ ในที่ได้ฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้ครับ
ครับก็คืออาจจะฝากไว้ว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับเรามีกฎหมายเฉพาะสำหรับผู้ป่วยจิตเวชเลยเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติสุขภาพจิตนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นกฎหมายที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถนำตัวผู้ป่วยทางจิตเวชนะครับเข้ามาสู่กระบวนการรักษาได้นะครับโดยเช่นอย่างเช่นผู้ป่วยที่ไม่มีญาตินะหรือว่าเร่ร่อนนะหรือว่าไปก่อความเดือดร้อนเนี่ยเราสามารถที่จะบังคับเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยที่ไม่ต้องขอความยินยอมก็ได้นะครับงั้นกฎหมายบอกว่าถ้าใครพบเห็นกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้นะครับที่มีดูแล้วมีลักษณะอันตรายนะหรือว่าจำเป็นต้องรับการรักษาเนี่ยสามารถแจ้งพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายเช่นตำรวจนะหรือว่าอพวรหรือว่าใน
ครับ อืม อืม ครับ
ผู้นำชุมชนต่างๆให้นำผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาโรงพยาบาลนะครับเพื่อรับการตรวจประเมินนะครับเบื้องต้นได้นะครับโดยที่คนไข้อาจจะไม่ต้องยินยอมก็ได้นะครับถ้าเกิดเข้าเข้าเกณฑ์ของกฎหมายแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
โรงพยาบาลก็สามารถที่จะรับตัวผู้ป่วยไว้รักษาได้นะครับเนี่ยกลุ่มกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำให้
อื ม
เราผู้ป่วยได้รับการรักษาแล้วก็ชุมชนเนี่ยเกิดความปลอดภัยนะครับ
ครับ โอ้ เรียกว่าเป็น อ่า กฎหมายที่ เป็นประโยชน์ทั้งต่อผู้ป่วยเองที่จะได้รับการรักษา แล้วก็คนในชุมชนเองก็จะอุ่นใจด้วย
อ่าใช่ครับ
นะครับ ครับ ในวันนี้รายการ Mental Health Around ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ วิทยากรนะครับ นายแพทย์วัจนะเขมวิชานุรัตน์เป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook นะครับ เพจโรงพยาบาลสวนปรุง เราก็จะมีการอัปเดตความรู้ใหม่ๆตลอดเวลานะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมและคุณหมอวัจนะนะครับ ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ